อุ้ย โอ้โหปลาลาด โอ้โห โอ้โหปลาช่อนโอ้โหปลาช่อนอีกแล้วครับโอ้โหดูครับ ปลาช่อนแล้วก็ปลานิล ดูครับปลาลาด โอ้โห ตรงนี้หนักหนักหนักโอ้โหปลาบูครับ ดูครับโอ้โหนี่ปลาลาดอีกตัว ดูครับดูครับจุดนี้โอ้โหสองแต้ม ปลานิลกับปลาหมอช้างเหยียบ โอ้โหปลาจะดู โอ้โห ครับก็สวัสดีนะครับผมก็วันนี้ มาพบกับบ่าวจักรพาลุยกันอีกแล้วหรือว่าน้าบ่าวจักรหรือว่าลุงจักรก็ได้นะครับก็มาดูตาข่ายดักปลา5 เซ็นรอบที่2นะครับก็รอบนี้ก็ บ่าวจักรก็จะเก็บขึ้นด้วยนะครับเมื่อวานก็ รอบแรกที่ว่ามาดักไว้มาใส่ไว้ก็ได้ไปเยอะเลยนะครับกลับไปชั่งก็4 กิโลกว่านะครับเอ้าเดี๋ยวเรา มาลุ้นกันเลยนะครับทุกคนจะได้หรือเปล่าจะสุดยอดไหมครับพี่ลามไปครับ ตะข่าย อย่างไม้ อุ้ย อุ้ย โอ้โหปลาลาด เลยครับ ติดเลวปลาลาด หนึ่งตัว โอ้โห น่าจะเยอะเลยครับอุ้ยอุ้ย ไป วันนี้ยกไปก่อนนะครับ ยกไป เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง โอ้โห โอ้โหปลาช่อนโอ้โหปลาช่อนอีกแล้วครับโอ้โห ดูครับ ปลาช่อนแล้วก็ปลานิล โอ้โห หมานเลยครับ5 เซ็น ทั้งช่อนทั้งปลานิล โอ้โหนั่นปลาลาดอีกแล้วครับโอ้โหปลาลาด ครับปลาลาด โอ้โห เด็ดเลยครับ โอ้กันเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้หนักหนักหนักโอ้โหปลาบูครับ ดูครับโอ้โหนี่ปลาลาดอีกตัว ปลาลาด ปลาบู สุดยอดเลยครับ ปลาบูทองโอ้โหตัวสวยเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยข้างหน้าปลาเลยครับปลาเลยครับ โอ้โห ได้มาหลายแต้มแล้วครับทุกคน ข้างหน้าปลาเลยครับ โอ้โหปลาแปะครับปลาหมอช้างเหยียบดูครับ ข้างหน้ามีหรือเปล่าครับโอ้โห ปลาหมอช้างเหยียบ อุ้ยอุ้ยดิ้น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  ดิ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ ไม่มีครับ อุ้ยอุ้ยข้างหน้าข้างหน้า โอ้ยปลานิล โอ้ยปลานิลครับ ปลานิลครับตัวนี้ ปลานิลปลานิล มันมานครับมันมาน มีอีกไหมครับ โอ้ยอุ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 ้ย มีดิ้นครับมีดิ้น อุ้ย อุ้ยตรงนั้นปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ โอ้โหปลาชะโด โอ้โห มีชะโดด้วยครับ ดูครับ โอ้โห ชะโดมาจากไหนครับ ติดชะโดด้วยเช้านี้ โอ้ย มีหรือเปล่าครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตาข่าย โอ้ย เด็ดเลยครับเด็ดเลยครับ นี่ปลานิล ปลานิล โอ้โหปลานิลอีกแล้ว นะครับ โอ้ตรงนี้ โอ้โห ติด แน่นๆเลยครับโอ้โหตรงนี้โอ้โหข้างหน้า ดูครับ ปลานิล ล้วนๆเลยครับ ครับ โอ้โห โอ้โห ดูครับดูครับดูครับจุดนี้โอ้โหสองแต้ม ปลานิลกับปลาหมอช้างเหยียบ เด็ดเลยครับผม โอ้โห เด็ดเลยครับเด็ดเลยครับ โอ้โห โอ้โหปลานิลอีกแล้ว ครับ ปลานิล โอ้โห มัน ตรงนี้โอ้โหดูครับ ปลานิล ไอ้จ้า สุดๆเลยครับโอ้โหโอ้โห ปลานิล โอ้ เจ็มๆเลยครับเจ็มๆเลยครับ โอ้โห โอ้โห นิ่นนิ่นนิ่น ปลานิลครับ ดูท่าทางแล้วน่าจะ ค่อยเก็บก่อนนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงนี้ดิ้นน้ำกระจายเลยครับ อุ้ยสองแต้มโอ้โหปลานิลแล้วก็ ปลา ทับทิม ทิม น่าจะค่อยเก็บนะครับดูท่าทางแล้ว ปล่อยไว้อีกสักรอบแล้วกันนะครับ โอ้โหข้างหน้านี้ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ โอ้โหปลาหมูอุ้ยปลาลา เต็ม นี่ปลาหมูกับปลาหลาดทุกคนโอ้โห ปลาหมูทองแล้วแล้วก็ปลาหลาด ปลาหลาดจังสวยนะครับปลาหลาด มันอีกแล้ว อุ้ย ตรงนี้โอ้ดิ้นหลุดมือไปเลย ช่างมันครับโดนไหนที่หลุดก็ปล่อยมันไป นี่ปลากระทง หรือว่าปลาเข็ม ตัวโอเค หมดนะครับ เดี๋ยวบ่าวจักรก็จะไล่แกะปลาแล้วก็ ไปดูผลงานกันข้างบนแล้วกัน นะครับ มันอีกแล้วครับผมมัน ก็บ่าวจักรว่าจะเก็บนะครับแต่ว่า สรุปก็คือ ตั้งไว้ต่อก็แล้วกัน ค่อยมาลุ้นกัน <laughs> พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังได้เยอะอยู่นะครับ ก็ได้ปลาช่อนปลาบูปลา แปลกๆด้วยนะครับรอบนี้ ก็ มาดูผลงานกันนะครับผมที่ว่าได้ รอบนี้นะครับ เด็ดอีกแล้วนะครับ ตาข่าย5 เซ็น วันที่2นะครับที่ว่ามากู้กัน ดูครับ นี่ครับ ตาข่าย5 เซ็น โอ้โห ก็ได้ น้อยกว่า รอบ เลขหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็น่าจะประมาณสัก3 กิโลกว่าๆได้นะครับรอบแรกก็ได้ไป4 กิโลกว่านะครับแต่รอบนี้รอบที่2ก็ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าได้ปลาบูปลา แปลกๆเยอะนะครับวันนี้ปลา มีปลา อะไรเขาเรียกปลาชะโดด้วยนะครับรอบนี้มีทั้งปลาชะโดมีทั้งปลาเข็มปลากระทงนะครับ นี่ครับมันๆเลยครับ เด็ดอีกแล้วนะครับผมประมาณ3 กิโลได้อยู่แล้วนะครับตาข่าย5 เซนตัวนี้นะครับ ใส่ตาข่ายดักปลาก็ไม่เคยพลาดไม่เคยผิดหวังก็ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวจักรพาลุยด้วยนะครับผมทุกคนก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันบ้างนะครับหรือว่า ไม่พอใจอะไรยังไงก็สามารถแนะนำหรือว่าติชมมาใต้คลิปของบ่าวจักรพาลุยได้นะครับหรือว่าจะเรียกน้าบ่าวจักรลุงจักร อะไรก็ได้เลยนะครับบ่าวจักรก็ไม่ว่ากันนะครับก็ยินดีให้คำ รับฟังคำแนะนำของ เพื่อนๆ FC ทุกคนเลยนะครับ อาจจะให้ทำคลิปปรับปรุงแก้ไขยังไงก็ แนะนำมาได้เลยนะครับวันนี้ก็พูดมาอีกแล้วนะครับทุกคนลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับพี่หลามหมานๆนะครับผม